ปฐมกาลบทที่ สี่สิบแปด ยาโคบอวยพรลูกของโยเซฟ หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้มีคนเรียนโยเซฟว่า บิดาของท่านป่วย โยเซฟก็พามนัสเสและเอฟราอิมบุตรทั้งสองของท่านไปด้วย มีคนบอกยาโคบว่า โยเซฟบุตรชายของท่านมาหา อิสราเอลก็รวบรวมกำลังลุกขึ้นนั่งบนที่นอน ยาโคบจึงพูดกับโยเซฟว่า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ได้สำแดงพระองค์แก่พ่อที่ตำบลลูสในดินแดนคานาอันทรงอวยพรแก่พ่อ และตรัสแก่พ่อว่าเราจะให้เจ้ามีลูกดกทวียิ่งขึ้นและเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติหลายชาติและจะให้ดินแดนนี้ให้แก่พงศ์พันธุ์ของเจ้าที่จะมาภายหลังเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์ส่วนบุตรทั้งสองของเจ้าที่เกิดแก่เจ้าในแผ่นดินอียิปต์ก่อนพ่อมาหาเจ้าในอียิปต์ก็เป็นบุตรของพ่อ เอฟราอิมและมนัสเสเป็นของพ่อเหมือนรูเบนและซิเมโอนส่วนบุตรของเจ้าที่เกิดมาภายหลังจะนับเป็นบุตรของเจ้าพวกเขาจะได้ชื่อตามพี่ชายในการรับมรดกของพวกเขา เมื่อพ่อจากปัดดานมาก็เศร้าใจที่ราเชลตายในดินแดนคานาอันขณะอยู่ตามทางยังห่างจากเอฟราธา แล้วพ่อก็ฝังศพไว้ริมทางไปเอฟราธาคือเบธเลเฮม อิสราเอลเห็นบุตรทั้งสองของโยเซฟจึงถามว่านี่ใครโยเซฟตอบบิดาว่านี่เป็นบุตรที่พระเจ้าประทานแก่ลูกในที่นี้ อิสราเอลจึงว่า ขอพาลูกทั้งสองเข้ามาเพื่อพ่อจะได้อวยพรพวกเขาตาของอิสราเอลมืดมัวไปเพราะความชรามองอะไรไม่เห็น โยเซฟพาบุตรทั้งสองเข้ามาใกล้บิดาอิสราเอลก็กอดจูบพวกเขา อิสราเอลบอกโยเซฟว่า พ่อไม่คิดว่าจะได้เห็นหน้าเจ้าแต่พระเจ้าทรงให้พ่อเห็นเจ้าและทั้งลูกของเจ้าด้วยโยเซฟให้บุตรทั้งสองลงจากเข่าของท่านแล้วโน้มตัวลงคำนับถึงดิน โยเซฟจูงบุตรทั้งสองเข้าไปใกล้บิดามือขวาจับเอฟราอิมให้อยู่ข้างซ้ายอิสราเอล และมือซ้ายจับมนัสเสให้อยู่ข้างขวาอิสราเอล ฝ่ายอิสราเอลก็เหยียดมือขวาออกวางบนศีรษะเอฟราอิมผู้เป็นน้องและมือซ้ายวางไว้บนศีรษะมนัสเสเหยียดมือออกไขว้กันเช่นนั้นเพราะมนัสเสเป็นบุตรหัวปีแล้วอิสราเอลกล่าวคำอวยพรแก่โยเซฟว่าขอพระเจ้าที่อับราฮัมและอิสอัคบรรพบุรุษข้าพเจ้าดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์นั้นขอพระเจ้าผู้ทรงบำรุงเลี้ยงข้าพเจ้าตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ ขอทูตสวรรค์ที่ได้ช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งสิ้นโปรดอวยพรแก่เด็กทั้งสองนี้ให้พวกเขาสืบชื่อของข้าพเจ้าและชื่อของอับราฮัมและอิสอัคบรรพบุรุษของข้าพเจ้าไว้และขอให้พวกเขาเจริญขึ้นเป็นมวลชนบนแผ่นดินเถิดฝ่ายโยเซฟเมื่อเห็นบิดาวางมือข้างขวาบนศีรษะของเอฟราอิมก็ไม่พอใจ จึงจับมือบิดาเพื่อยกจากศีรษะเอฟราอิม วางบนศีรษะมนัสเส โยเซฟบอกบิดาว่า พ่อวางไม่ถูกเพราะคนนี้เป็นคนหัวปีขอพ่อวางมือขวาบนศีรษะเขา แต่บิดาไม่ยอมตอบว่า พ่อรู้แล้วลูกเอ๋ยพ่อรู้แล้ว เขาจะเป็นคนเผ่าหนึ่งด้วยและเขาจะเป็นใหญ่ด้วยอย่างไรก็ดีน้องจะเป็นใหญ่กว่าพี่และพงศ์พันธุ์ของน้องนั้นจะเป็นชนหลายหมู่รวมกัน วันนั้นอิสราเอลก็ให้พรแก่ทั้งสองคนว่าพวกอิสราเอลจะใช้ชื่อเจ้าให้พรว่าขอพระเจ้าทรงให้ท่านเป็นเหมือนเอฟราอิมและเหมือนมนัสเส ดังนั้นอิสราเอลจึงจัดให้เอฟราอิมมาก่อนมนัสเส อิสราเอลบอกโยเซฟว่านี่แน่พ่อจะตายแต่พระเจ้าจะทรงอยู่กับพวกเจ้าจะพาพวกเจ้ากลับไปดินแดนของบรรพบุรุษของพวกเจ้ายิ่งกว่านั้นอีกพ่อยกเชเคมที่พ่อยึดจากมือคนอาโมไรต์ด้วยดาบและธนูของเรานั้นให้แก่เจ้าแทนที่จะให้พี่น้องของเจ้า ปฐมกาลบทที่สี่สิบเก้า ถ้อยคำสุดท้ายของยาโคบต่อบรรดาบุตรชาย ยาโคบเรียกบรรดาบุตรชายของท่านมาสั่งว่าพวกเจ้ามารวมกันแล้วเราจะบอกสิ่งที่จะบังเกิดแก่พวกเจ้าภายหน้าบรรดาบุตรชายของยาโคบเอ๋ย จงมารวมกันฟังจงฟังอิสราเอลบิดาของพวกเจ้ารูเบนเอ๋ยเจ้าเป็นบุตรหัวปีของเราเป็นกำลังและเป็นผลแรกแห่งเรี่ยวแรงของเรา เป็นสูงสุดของเกียรติและสูงสุดของพลังเจ้าเชี่ยวกรากอย่างน้ำจึงสูงสุดไม่ได้เพราะเจ้าขึ้นไปบนเตียงบิดาของเจ้าเจ้าทำให้เป็นมลทินเจ้าขึ้นไปนอนที่ของเรา ซิเมโอนกับเลวีเป็นพี่น้องกัน กระบี่ของพวกเขาเป็นอาวุธร้ายแรงจิตใจของเราเอ๋ยอย่าเข้าไปในที่ชุมนุมของพวกเขาศักดิ์ศรีของเราเอ๋ย อย่าเข้าร่วมในที่ประชุมของพวกเขา เพราะพวกเขาฆ่าคนด้วยความโกรธเขาตัดเอ็นโคตัวผู้ตามอำเภอใจพวกเขาให้ความโกรธของพวกเขาถูกแช่งเพราะรุนแรงให้ความโมโหของพวกเขาถูกแช่งเพราะดุร้าย เราจะให้พวกเขาแตกแยกกันในยาโคบ จะให้พวกเขาพลัดพรากกันไปในอิสราเอลยูดาห์เอ๋ยพวกพี่น้องจะสรรเสริญเจ้ามือของเจ้าจะจับคอเหล่าศัตรูของเจ้า บรรดาบุตรชายของบิดาจะน้อมลงคำนับเจ้า ยูดาห์เป็นลูกสิงห์ลูกเอ๋ยเจ้าขึ้นไปจากเหยื่อเขาก้มลงเขาหมอบลงเหมือนสิงห์ตัวผู้และเหมือนสิงห์ใครจะกล้าแหย่เขาให้ลุกขึ้นคทาจะไม่ขาดไปจากยูดาห์ทั้งไม้ถือของผู้ปกครองจะไม่ขาดไปจากหว่างเท้าของเขา จนกว่าชีโลจะมาและชนชาติทั้งหลายจะเชื่อฟังเขา ผูกลาผู้ของเขาไว้ที่เถาองุ่น ผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่นผลแดง เขาซักเสื้อผ้าของเขาด้วยเหล้าองุ่น ซักเสื้อคลุมของเขาด้วยน้ำองุ่นสีเลือด ตาเขาแดงด้วยเหล้าองุ่นฟันขาวกว่าน้ำนม เสบูลุนจะอาศัยอยู่ที่ท่าเรือริมทะเล เขาจะเป็นท่าจอดเรือเขตแดนของเขาจะไปถึงไซดอน ฝ่ายอิสาคาเป็นตัวลามีกำลังมาก หมอบลงกลางอานสองข้างของมันเขาเห็นว่าที่พักดีและแผ่นดินสบาย จึงย่อบ่าของเขาลงรับไว้กลายเป็นทาสแรงงาน ส่วนดานจะพิพากษาประชาชนของเขาเป็นเผ่าหนึ่งในอิสราเอล ดานจะเป็นงูอยู่กลางทางเป็นงูพิษที่อยู่ในหนทางที่กัดส้นเท้าม้าให้คนขี่ตกหงายลง ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์รอคอยความรอดของพระองค์ ฝ่ายกาดนั้นจะถูกพวกปล้นไล่ปล้นเขาแต่เขาจะกลับไล่ปล้นติดส้นพวกนั้นอาหารของอาเชอร์จะบริบูรณ์และเขาจะผลิตเครื่องเสวยสำหรับกษัตริย์นัฟทาลีเป็นกวางตัวเมียที่ถูกปล่อยผู้ให้กำเนิดลูกกวางงดงามโยเซฟเป็นกิ่งที่เกิดผลเป็นกิ่งที่เกิดผลอยู่ริมบ่อน้ำมีกิ่งเลื้อยบนกำแพงพวกทหารธนูโจมตีเขาอย่างโหดร้ายทั้งยิงและข่มขู่เขาแต่ธนูของเขาเองยืนหยัดลำแขนของเขามีกำลังขึ้นโดยพระหัตถ์ของผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบ โดยพระนามของผู้เลี้ยงแกะคือศิลาแห่งอิสราเอล โดยพระเจ้าของบิดาเจ้าผู้ทรงช่วยเจ้าโดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงอวยพรแก่เจ้า ด้วยพรที่มาจากฟ้าเบื้องบนพรที่มาจากที่ลึกเบื้องล่างพรที่มาจากนมและครรภ์ส่วนพรจากบิดาของเจ้ายิ่งใหญ่กว่าพรของภูเขาจนถึงความบริบูรณ์ของเนินเขานิรันดร์ขอพรเหล่านั้นอยู่บนศีรษะของโยเซฟ และอยู่บนหน้าผากของผู้ที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางพี่น้องฝ่ายเบนยามินเป็นสุนัขป่าที่ล่าเหยื่อเวลาเช้าก็กินเหยื่อเสียเวลาเย็นก็แบ่งปันของที่ยึดได้ ทั้งหมดนี้เป็นเผ่าทั้งสิบสองของอิสราเอลนี่เป็นถ้อยคำที่บิดาของพวกเขากล่าวไว้เมื่ออวยพรพวกเขายาโคบให้พรแก่พวกเขาทุกคนตามพรของแต่ละคน มรณกรรมและการฝังศพยาโคบ ยาโคบสั่งพวกเขาว่าพ่อจะถูกรวมไปอยู่กับคนของพ่อ จงฝังพ่อไว้กับบรรพบุรุษของพ่อในถ้ำที่นาของเอโฟรนคนฮิตไท ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลาหน้ามัมเรในดินแดนคานาอันถ้ำกับนานี้อับราฮัมซื้อจากเอโฟรนคนฮิตไทไว้เป็นสุสานณที่นั่นพวกเขาฝังศพอับราฮัมและซาราภรรยาที่นั่นพวกเขาฝังศพอิสอัคและเรเบคาภรรยา และที่นั่นเราฝังศพเลอาหน้ากับถ้ำที่อยู่ในนานั้นซื้อมาจากคนฮิตไท เมื่อยาโคบสั่งพวกบุตรชายของท่านเสร็จแล้วก็ยกเท้าขึ้นบนที่นอนแล้วก็สิ้นใจและถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน ปฐมกาลบทที่ห้าสิบ โยเซฟซบหน้าลงที่หน้าบิดาแล้วร้องไห้และจูบท่านโยเซฟบัญชาพวกหมอที่เป็นข้าราชการของท่านให้อาบยารักษาศพบิดาไว้พวกหมอก็อาบยารักษาศพอิสราเอลการอาบยารักษาศพใช้เวลาสี่สิบวันตามจำนวนวันในการอาบยารักษาศพชาวอียิปต์ก็ไว้ทุกข์ให้อิสราเอลถึงเจ็ดสิบวันเมื่อเวลาไว้ทุกข์ล่วงไปแล้วโยเซฟก็แจ้งคนในราชสำนักฟาโรห์ว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านขอทูลฟาโรห์ดังนี้ว่าบิดาให้ข้าพระบาทสาบานว่าพ่อจวนจะตายแล้วเมื่อตายแล้วจงเอาศพพ่อไปฝังไว้ในสุสานที่พ่อได้ขุดไว้สำหรับพ่อณดินแดนคานาอันดังนั้นขอโปรดให้ข้าพระบาทไปฝังศพบิดาแล้วข้าพระบาทจะกลับมาอีกฟาโรห์ก็รับสั่งว่าไปฝังศพบิดาของท่านตามที่บิดาให้ท่านสาบานไว้ โยเซฟจึงไปฝังศพบิดาส่วนพวกข้าราชการของฟาโรห์ผู้ใหญ่ในราชสำนักและบรรดาผู้ใหญ่ทั่วแผ่นดินอียิปต์ก็ไปกับท่านพร้อมกับครอบครัวทั้งหมดของโยเซฟพวกพี่น้องและครอบครัวของบิดาท่านก็ไปด้วยเช่นกันเว้นแต่เด็กเล็กๆและฝูงแพะแกะฝูงโคเท่านั้นเขาให้อยู่ในดินแดนโกเชนมีขบวนรถรบขบวนม้าไปกับท่านเป็นขบวนใหญ่โตมากเมื่อเขาพากันมาถึงลานนวดข้าวแห่งหนึ่งที่อาธาตซึ่งอยู่ใกล้แม่น้ำจอร์แดนพวกเขาคร่ำครวญและร้องไห้มากยิ่งนัก โยเซฟก็ไว้ทุกข์ให้บิดาเจ็ดวันเมื่อชาวดินแดนนั้นคือคนคานาอันเห็นการไว้ทุกข์ที่ลานอาธาตจึงพูดกันว่านี่เป็นการไว้ทุกข์ใหญ่ของชาวอียิปต์ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกชื่อที่นั่นว่าอาเบลมิสราอิมที่นั้นอยู่ใกล้แม่น้ำจอร์แดนพวกบุตรของยาโคบก็ทำให้บิดาตามคำที่ท่านสั่งไว้คือบรรดาบุตรนำศพไปยังดินแดนคานาอัน แล้วฝังไว้ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลาเป็นนาซึ่งอับราฮัมซื้อไว้จากเอโฟรนคนฮิตไทเป็นสุสานอยู่หน้ามัมเรเมื่อฝังศพบิดาแล้วโยเซฟก็กลับมาอียิปต์ทั้งท่านกับพวกพี่น้องและคนทั้งปวงที่ขึ้นไปฝังศพบิดาพร้อมกับท่าน โยเซฟยกโทษให้พวกพี่ชาย เมื่อพวกพี่ชายของโยเซฟเห็นว่าบิดาสิ้นชีวิตแล้วจึงพูดว่าน่ากลัวโยเซฟจะชังพวกเราและจะแก้แค้นพวกเราแน่ๆเพราะการร้ายทั้งหมดที่พวกเราเคยทำแก่เขาพวกพี่ก็สั่งให้คนไปหาโยเซฟกล่าวว่า บิดาท่านเมื่อก่อนตายสั่งไว้ว่า พวกเจ้าจงพูดกับโยเซฟอย่างนี้ว่า พ่อขอให้เจ้ายกโทษบาปของพวกพี่ชายและความผิดเนื่องจากการร้ายที่พวกเขาทำต่อเจ้าบัดนี้ขอท่านโปรดยกโทษบาปของพวกผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดาท่าน โยเซฟร้องไห้เมื่อพวกพี่ชายพูด พวกพี่ชายก็พากันมาค้อมตัวลงต่อหน้าโยเซฟแล้วว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกผู้รับใช้ของท่านโยเซฟจึงบอกพวกเขาว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นดังพระเจ้าหรือ พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริงแต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ดังนั้นเวลานี้พวกพี่อย่ากลัวเลย เราจะบำรุงเลี้ยงพวกพี่ทั้งพวกลูกๆของพวกพี่ด้วย โยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่และพูดให้พวกเขาอุ่นใจ มรณกรรมของโยเซฟ โยเซฟอาศัยอยู่ในอียิปต์กับครอบครัวบิดาของท่าน โยเซฟมีอายุหนึ่งร้อยสิบปี โยเซฟเห็นพวกลูกๆของเอฟราอิมจนถึงชนรุ่นที่สามบรรดาบุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเสก็เกิดมาบนเข่าของโยเซฟ โยเซฟบอกพวกพี่น้องว่าเราจะตายแล้ว แต่พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆ และจะพาออกไปจากดินแดนนี้ไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ โยเซฟให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆ แล้วท่านทั้งหลายต้องนำกระดูกของเราไปจากที่นี่ โยเซฟตายเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยสิบปี พวกเขาก็อาบยารักษาศพแล้วบรรจุโลงไว้ในอียิปต์